มาโอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ Dayzxc ครับหนึ่ง Roblox นะมันมีชื่อว่า Scary Baboon นะหรือ Baboon ที่น่ากลัว ใช่ครับ ชื่อแม่งอย่างนี้จริงๆ คือ description มันก็เขียนแค่นี้จริงๆเว้ย นี่คือเกม วี อาร์ Roblox ฉันตัดสินใจที่ทำการสร้างเอ่อ Scary Baboon ขึ้นมาใน Roblox ฉันหวังว่ามันจะเสร็จ โปรเจกต์นี้จะเสร็จไม่หรือไม่ยอมแพ้กับมัน ฉันจะ แล้วก็ฉันจะมีอะไรจะเขียนต่อแล้ว อืม ใช่ครับ เกมมันไม่มีอะไรมาก แต่กูเข้าไปเล่นตอนแรกคือแบบ what the fuck เอามากๆอ่ะ อ่ะ ก็ตามนี้แหละนะครับ ไปไปเลยไปเลยลิ้นกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยวันนี้อีกอะไปเล่นกันเลยนะครับผม โอเคแล้วเข้ามาแล้วนะ ซึ่ง เอ่อ แมปนี้ผมไม่รู้จุดประสงค์มันจริงๆว่ะ อันนี้ก็ขอโทษด้วยแต่แบบ กูเข้ามาเล่นตอนแรกอะกูก็ไม่เข้าใจตอนนี้กูเข้ามากูก็ไม่เข้าใจอยู่ดีเว้ย อันนี้คืออะไรอะอ๋อ เปลี่ยนตัว โอเค เปลี่ยนสี เอาสีฟ้ากันผมชอบผมชอบสีฟ้า โอเค อันนี้คือ shop อ่า เราไป shop ก่อน โอเค shop หวังว่าจะมีอะไรแหละ ไม่มีอะไรเลยตรงนี้ อันนี้คือมีหมวก มีไทอ่าไม่มีหาอะไรให้กูเลยเหรอสวัสดีพี่ โอ้ไม่มีอะไรเลย ไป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 เข้าไปข้างในนี้นะครับ เอ้ยมันมีมีดด้วยเหรอ ผมไม่รู้จะเอามีดยังไงดิ อ๋อ นี่ผู้ผู้พัฒนา อ่าฮะ โอเค ขึ้นไปข้างบนนี้เราก็จะเจอกับเอ่อ ใครไม่รู้ ถ้าใครรู้ก็พิมพ์ในคอมเมนต์นี้เลย อืม นั่นแหละ โอเค ดูดิว่ามีอะไรบ้างเอ่ย อันนี้ไปไม่ได้อ่ะฮะ ทางตัน คือมันมีเสียงแฉกแฉกแฉกเหมือนแม่งใครโดนแทง go back อ้าว โอเค มา นะครับ ห้องนี้แหละ มันจะเหมือนมีเริ่มเข้าไปลึก มันเริ่มมีอะไรที่แบบ ต้องหนีเว้ย โอเค อันนี้มัน โอ้โหไอ้ที่มืดจังวะ เฮ้ย มันมืดเกินไปหมดแล้วเหรอ น่าจะหมดแล้วมั้ง ผมไม่ค่อยชินกับความมืดเท่าไหร่ เอาตรง อันนี้ไปก็ไม่ได้ อันนี้ก็ ติดกำแพง อ่า นี่ มันจะเจอไอ้ลิงยักษ์เว้ย เนี่ย เนี่ย ถ้าเราโดนปุ๊บคือเราตาย อ่า โอเค เป้าหมายของคลิปนี้คือผมต้องเข้าไปข้างในให้ได้เว้ย แล้วก็ทำการจุกหนีมันเล่นๆนะครับ ไม่มีอะไรหรอกไอ้เหี้ยเกมหานี่ เพราะมันยังอยู่ในพัฒนาอยู่ไง เออ เดี๋ยวรอมันพัฒนาเสร็จก่อนนะ เราค่อยกลับมาเล่นอีกรอบนึงนะ โอเค อุ้ย อุ้ย โอเค นี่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 หวังว่าจะไม่ตามกูละไอ้สีแดงๆนั่นน่ะ เคลียร์ โอเค มา คลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะ เพราะว่าดูแล้วเกมมันค่อนข้าง คือมันอยู่ในพัฒนาแล้วมันน่าจะเดินเร็วอยู่แล้วมั้ง โอ้ shit เพื่อนอ่ะรับรับมือกับ โอ้โหไอ้เหี้ยสามตัว
Surprise, motherfucker.
สามตัวครับ สามตัว สามตัวจังหวะนี้ ขึ้นไป ขึ้นเลย ขึ้นเลย ฮึบ ฮึบ โอเค แล้วมันมีอะไรให้กูบ้างเนี่ย โอเค ฮึบ อันนี้ เอ่อ คือมันติดหรือมันบั๊กวะ หรือว่ายังมีข้างล่างอีก ผมไม่รู้อ่ะ ไป เราไปเล่นสไลเดอร์กันนะครับ อยากเล่นสไลเดอร์นะ โอเค วิ เอ๊เห็นไหมมันยังไม่มีตัวอะไรมาต่อยโอ้ยเชี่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 ยเอ่อ เพื่อนเราน่าจะทรมานอยู่แหละ อ้าวมันไม่ทำอะไรเราโอเคแปลว่าเราต้องถูกตัวมันแบบตรงอกมันนะเออ แล้วกูอยู่คนเดียวอะนะ ไม่เนาะ ไม่ไม่ผมนึกตอนแรกผมนึกว่าไอ้ไอ้เสียงแบบแชะแชะเมื่อกี้อะมันเป็นเสียงแบบ ว่าไงกูกระโดดนะเออแต่จริงๆมันเป็นเสียงคนโดนไอ้พวกนี้แดกเว้ย อ่า เอ้ยกูจะตกไอ้เหี้ย โอเคแล้วเราจะออกไปยังไงดี ไปออกไปอย่างนี้แหละอืม เห็นไหมไม่มีตัวอะไรตามหมดเออเชียร์แล้วกู โอเค น่าจะผ่านนั่นแหละมั้ง สัตว์สัตว์สัตว์เพื่อนช่วยกูด้วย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 โอ้ มันเป็นอะไรที่เอ่อสุดยอดจริงๆครับเมื่อกี้กูเกือบโดนหลอยตายแล้ว เพื่อนมึงก็ล่อกันมาเยอะจังเลย โอเคมากูกระโดดหนีแล้ว หวังว่าจะไม่มีตัวไหนมาละผมอ้อมกลับไปดีกว่าแล้วไปอีกทางนะ โอเค ตรงนี้เป็นทางโล่งๆเลยดูดิมันมีอะไรบ้างวะ อย่าบอกนะว่าจะไปเจอกับไอ้พวกแก๊งมึงอีกไม่เอานะ เคลียร์เคลียร์ เอ้ากูกูเริ่มหลงแล้วเนี่ยว่าทางไหนคือทางไหนเนี่ย เอ้าไอ้ไอ้ที่สรุป อะไรกันแน่วะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเราไปอีกทางหนึ่งผมเห็นเหมือนมีทางตรงแล้วก็มีถูกปิดกั้นทางไว้อยู่มั้ง อ่าใช่ตรงนี้แหละ อ๋อกลับมาที่เดิม ผมเหมือนจะได้ผมเหมือนเข้ามาแล้วมันเหมือนมีอีกห้องหนึ่งไงอืม หรือว่ามันหมดแล้ว คือก็ต้องเข้าใจนะเกมมันอยู่ในการพัฒนา นะผู้สร้างน่าจะเพิ่มต่อเติมอะไรมาอีกอะแล้วก็แบบเขาดูจากสไตล์ที่ผู้สร้างเอ่อทำการเขียนแล้วน่าจะ ว่างอะแหละมั้ง เคลียร์ โอ้ยเชี่ยมันกระจุกตัวอยู่แถวนี้เต็มเลยเหรอวะ หนึ่งสองสามสี่ เป็นอะไรเป็นหน้าเป็นหน้าเฮียเป็นภาพที่ค่อนข้างที่จะเอ่อ โหดร้ายเลยทีเดียว นะเมื่อกี้โอเคขึ้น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 อ่าเนี่ย เป็นบ่อน้ำปกติ คือถ้ากูลงไปนี่กูตายเลยนะ เออไม่มีหลายตัวเหลือเกิน มาเดี๋ยวผมจะทำการ survival นะครับวันนี้ ไปไปกันฮึบฮึบหนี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 ดิเหี้ยรออะไร โอ้โหโอ้โหโอ้โห เพื่อนรักเพื่อนเนี่ยไอ้ไอ้เหี้ยตัวนี้เนี่ยแม่งน่ากลัวชิบหายแม่งไล่ตามกูอีกเหี้ยเพื่อน <laughs> รับมือนะเพื่อน เฮ้ยแม่งมีไม้กางเขนด้วยเหรอ ไอสัตว์กูนึกว่าไม้กางเขน เกือบตายแล้วกูเมื่อกี้ เอ่อเพื่อนทำไมเราทำไมเพื่อนเราหนีโอเค ไอตัวนี้แม่งตัวตัวจับแม่งเร็ว เพื่อนหนีหนีหนีเหี้ยหนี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  โอ้โหแม่งตามหลังติดๆเลยหวังว่าจะรอดนะเพื่อน เอ้าเฮ้ยจะบอกนะแม่งตายอ่ะ โอ้โหมันยังตามกูมาเลยแม่งยังตามกูมาเลยอ่าเพื่อนฝากเก็บกวาดข้าวของนี่กูทำหล่นไว้เลยล่ะ โอเคโอเค รีบหนีรีบหนีโอเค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 อุ้ยเชี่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 ยกูตกกูตกแม่ง โอ้โหเสียงแม่งเชี่ยมาก โอเค สวย จากนั้นก็ปิดปิดได้ไหมตรงนี้ไม่น่าได้วะ โอ้โหแม่งสิ้นหวังจัดเลยเกมนี้เพลงไหนเหี้ยเสียงที่แม่งบิวมาแอมเบียวอ่ะแอมเบียสเออช่างแม่งอ่ะ โอ้โหเหี้ยแม่งโดนขังวะ รีบหนีรีบหนีรีบหนีเหี้ยรีบหนี มันไม่เล้าใจวะเราต้องไปล่อมาอีกสิ เอออย่าตามกูมาล่ะเดี๋ยวกูไปล่อมาเพิ่มปะมากับกูเพื่อน เดี๋ยวเราจะพาไปเจอสิ่งดีๆด้วยกันนะ โอเคเคลียร์เคลียร์ไม่มี อุ้ยเพื่อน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 เอ่อ รอดไหมเพื่อน เอ่อ shit oh shit oh shit ไปล่อมาไปล่อมาไปล่อมาไอ้ตัวนี้แม่งน่าล่อมาดิโอเคมา มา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 นี่มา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 นี่ มา โอ้มันไม่มาอุ้ยหรือว่ามันตามหลังกูมา เอาไอ้สัตว์ เอากลับทำไมเพื่อนฮะ โอ้ไม่มันเลยว่ะ มันหนีอะไรอะ ก็ไม่ได้หนีอะไรเนี่ย เออ เชี่ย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  อ๋อนึกว่าตามมาละ โอเค ในนั้นดูแล้วน่าจะค่อนข้างเออเยอะกันพอสมควร อะไรวะ ว่าจะยุ่งยากอะไรกันนัก ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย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 มันไอ้เหี้ยวงแตกไอ้สัตว์เฮ้ยเหี้ย ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วยไอ้เหี้ย ช่วยกูด้วยเพื่อน กูด้วยมันไล่เหรอ ว้ายไอ้เหี้ย พ่อมึงวงแตกไอ้เหี้ย โอเคมาเอารวมแล้วเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะแต่ผมว่ารายละเอียดหรือ topic ต่างๆมันน้อยไปแต่ก็เข้าใจได้นะเพราะเกมมัน น่าจะอยู่กันน่าไม่น่าจะไอ้ที่มันอยู่ในระหว่างการพัฒนานะก็โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้เลยคลิปน่าจะสั้นอยู่แล้วมั้งโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย see ya เจอกันคลิปใหม่ครับผมบ๊ายบาย